ความรู้สึกที่ได้มาบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ รู้สึกดีใจและก็ปิติมากครับ เพราะว่าเป็นการบวชให้แด่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอีกอย่างหนึ่งก็คือการบวชเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดาครับ ซึ่งครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายนะครับ เราทุกคนต้องบวชตอบแทนพระคุณบิดามารดา นั่นคือสูงสุดของการเกิดมาเป็นลูกผู้ชายแล้วครับสำหรับความรู้สึกของการได้เข้ามาบวชนะครับ ก็รู้สึกดีใจและก็ปลาบปลื้มนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการอุปัชฌาย์อุปสมบทในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือการได้เรียนรู้จากผู้คนในสังคมที่มากขึ้น ได้เรียนรู้กิจวัตรข้อปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปในทุกๆข้อ แล้วก็เรียนรู้การเอาตัวรอดในการอยู่ในสังคมครับ ประโยชน์ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนั้นก็คือการปฏิบัติตนในทุกๆวันตามที่เราได้อบรมมานั่นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเผยแผ่หรือว่าเผยแพร่ให้กับหลานของเรา เพราะว่าเด็กนั่นก็คือผ้าขาว เมื่อเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ในอนาคตเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าขอบคุณครับ